จนจนจน
สวัสดีจ้า วันนี้กลุ่มของเราคณะของเราคณะป้าป้านะคะ มาเที่ยวที่บ้านกุดเรือคำ บ้านกุดเรือคำตำบลหนองแสงใหญ่
โอ้มัน
จอดบ้างจอด
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เรือให้รถอันนั้นมาก่อนก็ได้บ่บ่ อันให้รถไถขามาก่อนวะ เออเอา
อืม
มันเดี๋ยวเป็นสะพานเบียดกัน อุ้ยเออเข้าไปเข้าไปไงดิน เออ โอ้โหแม่งเข้าไงให้น้ำไม่ไหล บอก เออบ่บ่เขาสิขาด นั่นมันใหญ่มันเราขาด
อาจารย์ได้แล้วสิถาม
เออ เฮ้ย
หาหอยบ่ได้บ่ โอ้ หาปลาบ่ยาย โอ้น้ำเกียง
หาเบิ่งเนี่ยมันเต็มน่ะเดือนไหน
นำพาเพื่อนๆมาชม น้ำล้นนะคะ น้ำล้นตรงนี้จะไหลไปยัง น้ำตกแซหัวแมวค่ะ ที่ห่างจากตรงนี้ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะคะ ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
หาหอยบ่ได้บ่
ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเดือนตุลา ปลายเดือนกันยาตุลาน้ำจะ น้ำจะหลาก น้ำจะล้นทำให้สวยงามมากกว่านี้นะคะ แล้วเราจะมาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถามเบิ่งเนี่ยมันเต็มน่ะเดือนไหน
น้ำล้นนะคะ น้ำล้นบริเวณหน้าวัดบ้านกุดเรือคำตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า